สมการลอการิทึมนะครับ หลักการ ถ้าเรามี log x ฐาน a นะครับ เท่ากับ log y ฐาน a เราก็จะตัด log ฐาน a ทิ้งนะครับ ก็จะเหลือ x เท่ากับ y เลย หลักการแก้นะครับ หลักการที่ 1 ก็คือต้องทำให้ฐานเหมือนกันก่อน นั่นก็คือทำให้ a เท่า n นะครับ a เท่ากันตรงนี้ ต่อไปก็ตัด log ทิ้ง หลังจากนั้นก็แก้สมการนะครับ สุดท้ายสำคัญที่สุด นั่นก็คือเราต้องตรวจคำตอบด้วยนะครับ หลัง log ต้องไม่ติดลบ ข้างหลัง log นะครับ ตรงนี้ log a ฐาน b กฎก็คือ a ต้องมากกว่า 0 และ b ต้องมากกว่า 0 และ b จะไม่เท่ากับ 1 นะครับ นี่คือข้อสำคัญของ log นะครับ หรือวิธีที่ 2 ใช้การปลดล็อกนะครับ การปลดล็อกก็คือ ถ้าเรามี log a ฐาน b เท่ากับ c นะครับ เราจะทำการดัน b boy ตัวนี้นะครับ ตบไปฝั่งนี้ ก็จะกลายเป็น b ก็จะไปยกกำลัง c อยู่นะครับ ย้ายไป b จะหายไป แล้วก็ log ก็จะหายไปด้วยนะครับเหลือแต่ a ตัวเดียว ตัวอย่างข้อที่ 1 นะครับ จงหาคำตอบของ log 3x กำลัง2บวก 2x ลบ4ฐานถ้าไม่เขียนคือฐาน 10 นะครับ เท่ากับ 0 ขั้นที่ 1 เลย แล้วก็ตรงนี้คือฐาน 10 นะครับ เราทำการดัน 10 ตรงนี้ขึ้นไปหาฝั่งนี้นะครับ เป็นการปลดล็อก ก็จะกลายเป็น 3x กำลัง2บวกด้วย 2x นะครับ ลบด้วย 4 จะเท่ากับ 10กำลัง0ซึ่ง a กำลัง0มีค่าเป็น 1 นะครับ จะกลายเป็น 3x กำลัง2บวก 2x แล้วลบ 4 หลังจากนั้นก็ดัน 1 ตรงนี้นะครับ กลับมาฝั่งนี้ ก็จะกลายเป็น 3x กำลัง2บวก 2x เดิมลบ 4 ลบอีก 1 ก็จะกลายเป็นลบ 5 นะครับ เท่ากับ 0 แยกตัวประกอบก็จะกลายเป็น 3x กับ x นะครับ แล้วก็เป็น 5 กับ 1 เครื่องหมายนะครับ ข้างหน้า 5 เป็นเครื่องหมายลบ ก็จะมีได้ 2 แบบคือบวกลบกับลบบวกนะครับ บวกก็เลยไปที่หน้า 5 แล้วลบไปที่ 1 นะครับ ลองเช็คนะครับ ใกล้คูณใกล้ได้บวก 5x แล้วไกลคูณไกลก็ได้ลบ 3x นะครับ ซึ่งบวก 5 กับลบ 3 ก็จะกลายเป็นบวก 2x พอดี ก็จะไปตรงกับตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น x ของเราก็เลยตอบลบ5ส่วน 3 และอีกคำตอบหนึ่ง x เราก็จะตอบ 1 นะครับ หลังจากนั้นก็เอาไปแทนค่านะครับ เราก็จะเอาไปแทนค่าโดยการที่แทนด้วย x เท่ากับลบ5ส่วน3ก่อนนะครับ แทนเข้าไปใน x ก้อนนี้และ x ก้อนนี้ ก็จะกลายเป็น 3 คูณด้วยลบ5ส่วน2กำลัง2ก็จะกลายเป็น25ส่วน9นะครับ ต่อไปแทนเข้าไปในก้อนนี้ก็จะกลายเป็นลบ10ส่วน3แล้วลบด้วย4นะครับ เราก็ลองเช็คก้อนนี้ดู เอา3ตัด9นี้ได้3นะครับ ก็จะกลายเป็น25ส่วน3ลบด้วย10ส่วน3ก็จะกลายเป็น15ส่วน3นะครับ ลบด้วย4 15ส่วน3ตัดกันได้5 5ลบ4ก็ได้1นะครับ ซึ่งหลัง log ต้องเป็นบวกเสมอ หลัง log ทั้งก้อนนี้นะครับ ต้องเป็นบวกเสมอ ซึ่งแสดงว่าลบ5ส่วน3ก็ใช้ได้นะครับ ต่อไปเราก็จะแทนค่าของ x ที่เท่ากับ 1 ดูบ้างนะครับ ก็จะกลายเป็นเอา 1 ตัวนี้แทนกลับเข้าไปใน x กับ x ก้อนนี้นะครับ ก็เป็น 3 คูณด้วย1กำลัง2ก็ได้3นะครับ ต่อไปลบบวกกับ2คูณ1ได้2แล้วลบ4ซึ่ง3บวก2ได้5ลบ4ก็เป็น1นะครับ1เป็นบวก เพราะฉะนั้น x เท่ากับ1ก็ใช้ได้นะครับ งั้นสรุปคำตอบก็คือลบ5ส่วน3และ1นะครับ ต่อไปข้อที่2ข้อที่2นะครับ สังเกตว่า ทุกคนเป็น log ฐาน10หมดเลย ถ้าไม่เห็นฐาน ก็เหลือแค่1ตัวนี้เดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ทำการเปลี่ยน1ตัวนี้ก่อน ก็จะกลายเป็น log ของ x ลบ1ฐาน10นะครับ ถ้าไม่เขียนบวกกับตรงนี้1ก็จะเปลี่ยนเป็น log 10ฐาน10นะครับ เพราะ10ฐาน10ก็ได้1ที่เลือกฐาน10เพราะว่าจะได้เหมือนกับคนอื่นนะครับ เท่ากับ log ของ 3x บวก2แล้วก็ฐาน10นะครับ แบบนี้ก็สังเกตว่า log ผลบวกจะได้ผลคูณนะครับ ก็จะกลายเป็น log ของ x ลบ1คูณด้วย10ฐาน10นะครับ จะเท่ากับ log ของ 3x บวก2ฐาน10นะครับ อันนี้ฐานเท่ากันก็ตัดฐานทิ้งนะครับ เราก็จะเหลือ กระจาย10เข้าไปนะครับ2อันก็จะกลายเป็น 10x ลบด้วย10ก็จะเท่ากับ 3x บวก2นะครับ แก้สมการย้าย3มาฝั่งนี้ ก็จะกลายเป็น 10x ลบ 3x ก็กลายเป็น 7x นะครับ จะเท่ากับย้าย10มาฝั่งนี้ ก็จะกลายเป็นบวกนะครับ ก็เป็น12เพราะฉะนั้น x ก็เลยตอบ12ส่วน7นะครับ ต่อไปลองแทนค่าคำตอบดูนะครับ 12 หารด้วย 7 ก็จะได้ค่าประมาณนะครับ 1 นิดๆ ก็คือ 1 กว่าๆนะครับ 1 กว่าๆ เอากลับไปแทนค่าในข้างหลัง log นะครับ ก้อนนี้ 1 กว่าๆคูณด้วย 3 ก็ได้ 3 กว่าๆบวกด้วย 2 เพราะนั้นก้อนหลังก็เป็นบวกนะครับ ต่อไปเอา 1 กว่าๆกลับไปแทนในก้อนนี้นะครับ 1 กว่าๆลบ 1 ก็ได้ 0 กว่าๆนะครับ ก็เป็นบวก เพราะฉะนั้นก็ใช้ได้ทั้ง2อันนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยตอบ x เท่ากับ 12 ส่วน 7 ข้อที่ 3 นะครับ log x บวก 2 ฐาน 10 บวก log x ลบ 1 ฐาน 10 เท่ากับ 1 นะครับ แบบนี้ log ผลบวกก็ได้ผลคูณนะครับ ก็จะกลายเป็น log ของ x บวก 2 คูณด้วย x ลบ 1 นะครับ ถ้าไม่เขียนฐานคือฐาน 10 เท่ากับ 1 หลังจากนั้นทำการปลดล็อกนะครับ ดัน 10 ตัวนี้ขึ้นมาฝั่งนี้นะครับ เป็นเลขชี้กำลัง ก็จะกลายเป็น 10 กำลัง 1 นะครับ การดันขึ้นไปเป็นการปลดล็อกนะครับ 10 ก็หายไป ล็อกก็หายไป ก็จะเหลือแค่นี้นะครับ ก็จะกลายเป็น x บวก 2 คูณกับ x ลบ 1 นะครับ คูณกันก็จะกลายเป็น x คูณ x ได้ x กำลัง 2 x คูณลบ 1 นะครับ ก็เป็นลบ x ต่อไป 2 เจอ x เป็นบวก 2x และ 2 เจอลบ 1 ก็เป็นลบ 2 นะครับ จะเท่ากับ 10 กำลัง 1 ก็ได้ 10 ก็จะกลายเป็น x กำลัง 2 ตรงนี้รวมได้นะครับ ลบ x บวก 2 เป็นบวกด้วย x แล้วก็ย้าย 10 มา ก็จะกลายเป็นลบ 12 นะครับ เท่ากับ 0 แยกตัวประกอบก็จะกลายเป็น x กับ x อะไรคูณกันได้ 12 นะครับ ก็คือ 4 กับ 3 เครื่องหมายก็จะกลายเป็นบวกกับลบนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้มา 2 ค่าก็คือ x จะเท่ากับลบ 4 หรือ x ที่ได้มาก็คือ 3 นะครับ เอาค่าของลบ 4 กลับไปแทนหลังล็อกนะครับ ปรากฏว่าหลังล็อกตรงนี้ลบ 4 นะครับ ลบอีก 1 ก็เป็นลบ 5 เพราะฉะนั้นหลังล็อกมันติดลบนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ใช้ไม่ได้ ต่อไปเอา 3 ไปแทนบ้างนะครับ 3 กลับเข้าไปแทนในก้อนนี้ 3 บวก 2 ก็ได้ 5 นะครับ เป็นบวก ต่อไปเอา 3 กลับไปแทนในก้อนนี้ ก็เป็น 3 ลบ 1 ก็ได้ 2 ก็เป็นบวกนะครับ เพราะฉะนั้น 3 ใช้ได้ ข้อนี้ก็เลยตอบ x เท่ากับ 3 ต่อไปข้อที่ 4 นะครับ ข้อที่ 4 แบบนี้ เราก็จะดันทีละก้อนทีละก้อนขึ้นไปนะครับ โดยที่จะทำจากตัวใหญ่ก่อนนะครับ เรามองก้อนนี้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมใบหนึ่ง เราทำการดัน 9 ตัวนี้นะครับ ขึ้นไปหาฝั่งนี้ก่อน ก็จะกลายเป็น 9กำลัง0นะครับของ log ฐาน3ของ log ฐาน2นะครับของ x กำลัง2ลบ 7x หลังจากนั้นเราก็มองอันนี้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมอีกหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ดัน3ตัวนี้ขึ้นไปอีกซึ่ง9กำลัง0มันได้1นะครับเราดัน3ตัวนี้กลับขึ้นไปหา1ก็จะกลายเป็น3กำลัง1ก็ได้3นะครับ ตรงนี้ก็จะเหลือแค่ log ฐาน2ของ x กำลัง2ลบ 7x นะครับ3กำลัง1ได้3หลังจากนั้นเราก็ดัน2ตัวนี้ขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดันไปหา3ก็จะกลายเป็น ก็เหลือแค่ก้อนนี้นะครับก็จะเหลือ x กำลัง2ลบ 7x จะเท่ากับ2ยกกำลัง3นะครับซึ่ง2กำลัง3มีค่าเท่ากับ8เท่ากับ x กำลัง2ลบ 7x หลังจากนั้นก็ย้าย8มานะครับฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น x กำลัง2ลบ 7x ลบ8เท่ากับ0แยกตัวประกอบนะครับก็เป็น x กับ x อะไรมันได้8ก็เป็น8กับ1นะครับเครื่องหมายเป็นลบกับบวก เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ได้ x มา2ค่านะครับนั่นคือ x เท่ากับ8และ x เท่ากับลบ1นะครับ เอา8กับลบ1กลับไปแทนค่าในสีเขียวตรงนี้นะครับคือหลังล็อก เอาไปลองแทนค่านะครับในสีเขียวตรงนี้นั่นก็คือ x กำลัง2ลบ 7x นะครับก็จะกลายเป็น8กำลัง2ลบ7คูณด้วย8 8 8 64ลบด้วย8 7 56นะครับก็จะกลายเป็นบวก เพราะนั้น8ก็ใช้ได้นะครับต่อไปเอาลบ1ไปแทนดู ก็จะกลายเป็นแทนเข้าไปในตัวสีเขียวตรงนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นลบ1ยกกำลัง2ลบด้วย7คูณด้วยลบ1นะครับลบ1กำลัง2ได้1ลบจะลบได้บวก7คูณ1ได้7นะครับก็จะกลายเป็น8 8ก็เป็นบวกนะครับเพราะฉะนั้นลบ1ก็ใช้ได้ เพราะฉะนั้นนะครับข้อนี้ก็เลยใช้ได้ทั้ง8และลบ1นะครับ ข้อที่5นะครับสังเกตดูว่าตรงนี้ฐาน4ฐาน4แต่ตรงนี้ฐานไม่4นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเปลี่ยนตัวนี้ก่อนก็จะกลายเป็นลบ2 log 3นะครับจากฐาน1ส่วน4เป็น4กำลังลบ1นะครับ หลังจากนั้นก็ดันลบ1ตรงนี้มาไว้ข้างหน้านะครับ ก็จะกลายเป็นลบ2หารด้วยลบ1ของ log 3ฐาน4นะครับ ตรงนี้ตัดกันได้ ลบตัดลบได้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะมีโจทย์ที่ชื่อว่า log x ฐาน 4 ลบกับ log ของ x ลบ1นะครับ ฐาน 4 จะเท่ากับ log นะครับ 2 log 3 ฐาน 4 นะครับ หลังจากนั้นก็สังเกตดูว่า log ผลลบได้ผลหารนะครับ ก็จะกลายเป็น log ของ x หารด้วย x ลบ1นะครับ ฐาน 4 จะเท่ากับตรงนี้เราจะดัน 2 ตัวนี้นะครับ กลับขึ้นไปเป็นเลขชี้กำลังหาร 3 ก็จะกลายเป็น log ของ 3 ยกกำลัง 2 ฐาน 4 นะครับ ซึ่งฐานเท่ากันก็ตัดฐานทิ้งได้นะครับ ก็จะกลายเป็น x ส่วนด้วย x ลบ1จะเท่ากับ 3 กำลัง 2 ก็คือ 9 นะครับ ดันทั้งก้อนนี้ขึ้นมาคูณฝั่งนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น x เท่ากับ 9 วงเล็บเปิด x ลบ1นะครับ กระจาย 9 เข้าไป 2 อัน ก็จะกลายเป็น x เท่ากับ 9x ลบ 9 หลังจากนั้นก็ย้าย x มาฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ย้ายลบ 9 มาฝั่งนี้ ก็จะกลายเป็น 9 เท่ากับ 9x ลบด้วย x นะครับ ก็เป็น 8x เท่ากับ 9 x ก็เลยตอบ 9 ส่วน 8 9 ส่วน 8 ก็ประมาณค่าก็คือ 1 กว่าๆนะครับ 1 นิดๆ เอากลับไปแทนค่านะครับ 1 นิดๆแทนกลับเข้าไปใน log ตรงนี้ หลัง log เป็นบวกนะครับ เพราะหลัง log ก็คือ x นั่นแหละ ต่อไปเอา 1 นิดๆแทนกลับไปนี้นะครับ 1 นิดๆลบด้วย 1 ก็ได้ 0 นิดๆก็ยังเป็นบวกอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยใช้ได้ เพราะฉะนั้นก็เลยตอบ x เท่ากับ 9 ส่วน 8 นะครับ ต่อไปข้อที่ 6 ข้อที่ 6 นะครับ ตรงนี้เราก็จะคิดถึงสูตรนะครับ ก็คือ log ของ a ฐาน b จะเท่ากับ 1 ส่วน log b ฐาน a นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็เริ่มทำนะครับ โดยการที่ครูจะเปลี่ยนก้อนนี้ก่อนนะครับ ให้กลายเป็น 2 ยกกำลัง 2 เหมือนเดิมนะครับ แต่จะเปลี่ยนก้อนนี้นะครับ เราจะมองตัวนี้เป็น log b ฐาน a ก็จะกลับขึ้นมาได้ ให้กลายเป็น log จากที่เป็น log x ฐาน 5 นะครับ ก็จะกลายเป็น log 5 ฐาน x เท่ากับ ตรงนี้นะครับ1ส่วน16 ก็คือ 2กำลังลบ4นะครับ หลังจากนั้นถ้าเรามี a กำลัง m n นะครับเท่ากับ a กำลัง m แล้วก็ตัดฐานทิ้งได้ ก็จะได้ว่า n จะเท่ากับ m นะครับอันนี้ก็ตัดฐานทิ้งได้ ก็จะกลายเป็น 2 log 5 ฐาน x จะเท่ากับลบ4นะครับ หลังจากนั้นก็ใช้แม่2ตัด ตรงนี้ก็จะกลายเป็น log 5 ฐาน x เท่ากับลบ2นะครับ หลังจากนั้นเราก็ดัน x ตัวนี้ขึ้นมาเลขชี้กำลังตรงนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น 5 จะเท่ากับ x กำลังลบ2นะครับ x กำลังลบ2ก็คือ1ส่วน x กำลัง2นะครับ เท่ากับ5ก็ย้ายสลับกันนะครับ ก็จะกลายเป็น x กำลัง2จะเท่ากับ1ส่วน5เพราะฉะนั้น x เดียวก็เลยตอบบวกลบ1ส่วนรูท5นะครับ แต่เนื่องจากว่า x ของเรานะครับ ตรงนี้มันไปอยู่หลัง log นะครับ เพราะฉะนั้นหลัง log ต้องเป็นบวก เพราะฉะนั้นก็จะเหลือแค่ตัวบวกตัวเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยตอบ x ก็เลยตอบตัวเดียวคือ1ส่วนรูท5ข้อที่7นะครับ จะเริ่มคิดจากก้อนสี่เหลี่ยมก้อนนี้ก่อนนะครับ โดยไปใช้สูตร a ยกกำลัง log b ฐาน a นะครับ แบบนี้ถ้าตรงนี้เหมือนกันนะครับ และเลขข้างหน้าเป็น1เราจะตัดก้อนนี้ทิ้งเลยนะครับ แล้ว b boy จะร่วงมาตอบ b เนื่องจากตรงนี้นะครับ7กับ7มันเท่ากัน เพราะนั้นก็เหลือแค่ตัวเดียวนะครับ เพราะนั้นโจทย์ข้อนี้ก็จะกลายเป็น log ฐาน4ของ log ฐาน3ของ log ฐาน2นะครับ ของ x กำลัง2บวก 2x นะครับ เท่ากับ0หลังจากนั้นเราจะมองนี้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ log กล่องสี่เหลี่ยมฐาน4เราจะดัน4ตรงนี้ขึ้นมาฝั่งนี้นะครับ ไปหา0ก็จะกลายเป็น4กำลัง0นะครับนั้นก็จะเหลือแค่ log ฐาน3ของ log ฐาน2ของ x กำลัง2บวก 2x จะเท่ากับ4กำลัง0นะครับ ซึ่ง4กำลัง0ได้1หลังจากนั้นเราก็จะมองตัวนี้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมอีกครั้งหนึ่งนะครับ และดัน3ตัวนี้ขึ้นไปหาตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง ก็จะกลายเป็น log ฐาน2ของ x กำลัง2บวก 2x นะครับ ดัน3ตัวนี้ขึ้นไปหาฝั่งนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น3กำลัง1ก็คือ3นะครับ ต่อไปเราก็ทำการปลดล็อกอีกโดยการดัน2ไปอีกครั้งหนึ่ง เพราะนั้นตอนนี้ก็เหลือ x กำลัง2บวก 2x จะเท่ากับ2กำลัง3นะครับ ก็คือ8ย้าย8มาฝั่งนี้ เราก็จะมีสมการที่ชื่อว่า x กำลัง2บวก 2x ลบ8เท่ากับ0นะครับ แยกตัวประกอบเป็น x กับ x แล้วก็บวก 4 กับลบ 2 นะครับ เพราะฉะนั้น x ของเราก็จะกลายเป็นลบ 4 หรือ x ของเราก็จะกลายเป็น 2 นะครับ เอาไปแทนค่านะครับ เอาลบ 4 ไปแทนค่าในนี้ ลบ 4 กำลัง 2 ก็ได้ 16 นะครับ ต่อไปลบ 4 ไปแทนค่าในตรงนี้ต่อนะครับ ลบ 4 เจอกับบวก 2 ก็จะกลายเป็นลบ 8 ซึ่งก็จะกลายเป็น 8 นะครับ 8 เป็นบวก เพราะนั้น หลังล็อกเป็นบวกนะครับ ตรงนี้ก็ใช้ได้ ต่อไปแทน 2 ไปดูนั่งบ้างนะครับ 2 เป็นบวกอยู่แล้ว แทนเข้าไป 2 กำลัง 2 ก็ได้ 4 นะครับ บวกกับ 2 คูณด้วย 2 ก็ได้ 4 อีก ก็จะกลายเป็น 8 ก็เป็นบวกนะครับ เพราะฉะนั้นหลังล็อกเป็นบวกตัวนี้ก็ใช้ได้อีก เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ 2 ตัว นั่นก็คือลบ 4 กับ 2 นะครับ ต่อไปข้อที่ 8 นะครับ ข้อที่ 8 เริ่มทำนะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนตรงนี้ก่อน ก็จะกลายเป็น log x ฐาน 3 เท่ากับ 1 บวกด้วยเปลี่ยน 9 ให้กลายเป็น 3 ยกกำลัง 2 นะครับ ฐาน x หลังจากนั้นก็จะดันเลขชี้กำลังตรงนี้นะครับ มาไว้ข้างหน้าและไว้ข้างบน ก็จะกลายเป็น log x ฐาน 3 เท่ากับ 1 บวกกับ 2 คูณด้วย log 3 ฐาน x นะครับ แต่เนื่องจากว่าเรามีสูตรอยู่นะครับว่าถ้าเรามี log a ฐาน b เราสามารถเปลี่ยนเป็น 1 ส่วน log b ฐาน a ได้นะครับ วิธีการเปลี่ยนเศษส่วน สังเกตว่าตัวหลังตรงนี้จะสลับกันนะครับ จาก ab เป็น ba เพราะฉะนั้นตรงนี้เราทำการสลับก้อนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็น log ของ x ฐาน 3 เท่ากับ 1 บวกกับ 2 เปลี่ยนตัวนี้นะครับ เปลี่ยนตรงกล่องใบนี้ให้กลายเป็น 1 เป็น log นะครับ จาก 3 ฐาน x ก็เป็น x ฐาน 3 นะครับ สังเกตดูว่า 2 ตัวนี้นะครับเป็นตัวเดียวกัน 2 ตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็สมมุติให้เป็น a ตรงนี้ก็เป็น a นะครับ เพราะนั้นโจทย์ตรงนี้คือ a จะเท่ากับ 1 บวกด้วย 2 ส่วน a หลังจากนั้นทำการคูณ a ตลอดนะครับ คูณ a ตลอดก็จะกลายเป็น a กำลัง 2 เท่ากับ a คูณ 1 ได้ a a ตัดกับ a ทิ้งได้นะครับ บวก 2 ย้ายข้างมาก็เป็น a กำลัง 2 ลบ a ลบ 2 เท่ากับ 0 นะครับ ต่อไปแยกตัวประกอบก็จะกลายเป็น a กับ a นะครับ แล้วก็เป็นลบ2กับบวก1เพราะฉะนั้น a เราก็จะได้มาคือ 2 และ a เราก็คือลบ1นะครับ แต่ a มีค่าเท่ากับ log x ฐาน3นะครับ เท่ากับ2ฝั่งนี้ก็เป็น log x ฐาน3เท่ากับลบ1นะครับ หลังจากนั้นก็ดัน3ตัวนี้ขึ้นไปนะครับ ก็จะกลายเป็น x เท่ากับ3กำลัง2ก็คือ9นะครับคำตอบแรก และอีกคำตอบหนึ่งก็ดัน3ขึ้นไป ก็จะกลายเป็น x จะเท่ากับ3กำลังลบ1นั่นก็คือ1ส่วน3นะครับ เพราะนั้นก็เลยตอบได้2คำตอบ ปรากฏว่าเอา9ไปแทนหลังล็อกก็ได้บวกนะครับ9ไปแทนข้างล่าง ก็ที่ฐานก็ได้บวกนะครับ และ1ส่วน3ไปแทนก็ได้บวกทั้งคู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยตอบได้ทั้ง 9 และ1ส่วน3นะครับ ต่อไปข้อที่ 9 นะครับ log x ยกกำลัง log x ฐาน2ฐาน2นะครับ เท่ากับ 1 แบบนี้ เราจะเริ่มทำจากก้อนสีเขียวตรงนี้นะครับ เราจะดันเลขชี้กำลังตรงนี้มาไว้ข้างหน้า แบบนี้ก็จะกลายเป็น log x ฐาน2คูณด้วย log x ฐาน2นะครับ เท่ากับ 1 นั่นก็คือ log x ฐาน2ยกกำลัง2นะครับ เท่ากับ1เราก็ดูว่าอะไรคูณกัน2ครั้งได้1เพราะฉะนั้นก็จะมี2กรณีนะครับ นั่นก็คือ log x ฐาน2เท่ากับ1หรือ log x ฐาน2นะครับ เท่ากับลบ1หลังจากนั้นก็ดัน2ตัวนี้นะครับ ขึ้นไปหาฝั่งนี้ แล้วก็ดัน2ตัวนี้ขึ้นไปหาฝั่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้น x ก็จะตอบ2กำลัง1ก็คือ2นะครับ และอีกตัวหนึ่งก็คือ x ก็จะกลายเป็น2กำลังลบ1นั่นก็คือ1ส่วน2นะครับ ปรากฏว่าแทนค่าแล้วใช้ได้ทั้งคู่ ก็เลยตอบทั้ง 2 และ1ส่วน2นะครับ ต่อไปข้อที่ 10 ข้อที่ 10 นะครับ สังเกตว่า ฐานตรงนี้มันเท่ากันหมดเลยนะครับ การคูณกันก็เอาเลขชี้กำลังบวกกันนะครับ ก็จะกลายเป็น2ยกกำลัง log x ลบ2บวกกับ log ของ x ลบ3นะครับ เท่ากับ2ยกกำลัง log 2นะครับ แบบนี้ถ้าเรามี a กำลัง m เท่ากับ a กำลัง n นะครับ เราก็สามารถตัดฐานทิ้ง และสรุปว่า m เท่ากับ n ได้ แบบนี้ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็สามารถตัด 2 กับ 2 ทิ้งได้ เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น log ของ x ลบ2บวกกับ log ของ x ลบ3นะครับ เท่ากับ log 2 เนื่องจากว่า log ผลบวกนะครับ ได้ผลคูณก็จะกลายเป็น log ของ x ลบ2คูณด้วย x ลบ3นะครับ ถ้าไม่เขียนฐานคือฐาน 10 จะเท่ากับ log 2นะครับ ฐาน 10 ฐานเท่ากันก็ตัดฐานทิ้งนะครับ ก็เหลือแค่ก้อนนี้ก็กระจายออกมานะครับ x เจอ x ได้ x กำลัง2ต่อไป x เจอลบ3ก็เป็นลบ 3x นะครับ ต่อไปลบ2เจอ x ก็เป็นลบ 2x และลบ2เจอลบ3ก็จะกลายเป็นบวก6นะครับ จะเท่ากับ2หลังจากนั้นก็ย้าย2กลับมา ก็จะกลายเป็น x กำลัง2ลบ 5x บวกด้วย4นะครับ เท่ากับ0ต่อไปแยกตัวประกอบก็จะกลายเป็น x กับ x นะครับ แล้วก็ลบ4กับลบ1 x ก็เลยตอบ4หรือ x ก็เลยตอบ1นะครับ แต่เนื่องจาก x เป็น1นะครับ ถ้าเรากลับไปแทนค่าในนี้1แทนกลับไปหลังล็อกตรงนี้1ลบ3มันติดลบนะครับ เพราะฉะนั้น1ใช้ไม่ได้ ก็ใช้ได้แค่4ตัวเดียวนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ยังไงครูฝากกด Subscribe กดติดตามและกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ